สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกังหันลมสีแดงมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง ต่อมานะคะ เส้นที่สาม เราจับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมานะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่นะคะ สอดมานะคะ ทางขวา ทางซ้ายค่ะ ข้างล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ ซ้ายนะคะ มาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เราเริ่มจากเส้นบนนะคะ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้จับปลายริบบิ้นนะคะ วนกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ในเส้นด้านล่างนะคะ สีแดงด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่สอง เส้นนี้เราจับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นมาทางขวาค่ะ วนปลายเส้นริบบิ้นกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เอามือดันกลีบดอกนี้ขึ้นไปค่ะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ให้หันเส้นริบบิ้นที่เราจะทำนะคะ ไปทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมานะคะ ก็จับขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นนี้ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมา พับขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวา สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้นะคะ หรือว่าใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ใต้ล่างกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นอยู่นี่นะคะ ดึงออกมา ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้าย เส้นที่สี่ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะทั้งสี่ด้านเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ